โอ้พี่น้อง นี่หลังนี่พี่น้อง เออ นี่พี่น้องเบ็ดผมอะ เบ็ดถอนเลยครับผม นี่ครับผม กบเอฟเอฟครับผม กินเหยื่อจิ้งหรีดครับผม เอาเลยครับพี่น้องหลังนี้มีรุ่นนะครับผม นี่ครับคันเบ็ดครับ โกงลงไปเลยครับผม ลุ่นมาเบิ่งได้ครับผมว่ามันจะอยู่บ่ อู้อยู่อยู่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับแซมอีสานบ้านโคกครับผมวันนี้ ผมจะพามาปักเบ็ด ไม้ไผ่เหมือนเดิมนะครับผมปักเบ็ดปักเบ็ดไม้ไผ่ตามคันนาข้าวครับผม เอ่อเบ็ดเบ็ดของเราครับ เบอร์สิบหกครับผมของไพโอเนียครับผม ได้รังหกครับผม วันนี้เราจะใช้เหยื่อจิ้งหรีดนะครับผมในการล่าไอช่อนครับผม เอ่อก็มาลุ้นมาชมกันนะครับว่าเหยื่อจิ้งหรีดของเราคืนนี้จะเป็นยังไงครับผม ก็ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านติดตามรับชมกันด้วยครับผม ครับ ไปกันเลยครับผม โอ้เลยครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับผม อ่าแล้วครับเนาะมาแล้ว แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง ยังไม่ทันคำเลยครับผม แต้มแรกจัดมาเลยครับผม นี่ครับช่อนไซส์งามๆครับผม แต้มแรกแหกหมานพี่น้อง เหยื่อจิ้งหรีดของเราวันนี้ ครับหลังจาก ปักเบ็ดมาแล้วเด้อครับพี่น้อง ก็จะได้มา หากับข้าวกินครับผมกับข้าวตอนเย็นๆครับผมตอนค่ำๆ อ่ากินกับข้าวแล้วก็สิได้ ไปเบิ่งเบ็ดแล้วเด้อครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ก็ได้อาหารญี่ปุ่นครับผม ต้มมาม่าครับผมต้มมาม่ากินกาแฟเสร็จแล้วก็ จะไปดูเบ็ดเลยเด้อครับผมพี่น้อง นี่ครับอาหารญี่ปุ่นของเรา นี่ครับมีปูนาด้วยครับผมจีปูนาครับ กล้ามตัวโตครับผม หอมๆอาหาร บ้านๆครับผม
โอ้ย หักไม่ได้แข็ง
มีหอยเชอรี่ตัวใหญ่ด้วยครับผม ครับกินแล้วก็จะตามรุ่นตามเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
อืมคือมันแข็งห่าง
อุ้ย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  อุ้ยน้อง อุ้ย คอพี่น้องคอ ขึ้นมาตัวมันงามพี่น้อง อุ้ย เอาครับผมตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง อืม อ่า นี่ครับพี่น้อง ตัวแรกแหกหมานครับผมงามๆครับ อืมเขาขางแก้มเลย อ้าวเรียบร้อยครับผมพี่น้อง อ่าตัวแรกแหกหมานครับผม เอาอีกแล้วครับผมคุณนะเอาเบิ้ง ช่อนน้อยครับผมพี่น้อง เออ นี่ครับผมตัวงามครับผม นี่มีตัวงามครับผม เออ โอเคครับผมสะสมแต้มครับ ช่อนครับ อ่า ตัวงามครับผม อ่าเรียบร้อยครับ อ่าสะสมแต้มนะครับเนาะ อ่า เรียบร้อยครับผม จิ้งหรีดของเราวันนี้ นะครับ ไปต่อครับ อู้หู เอาเลยพี่น้อง อุ้ยเกือบรุดแล้ว อุ้ยเกือบรุดแล้ว ไหนวะ นี่พี่น้อง โอ้ก็ดีอยู่ครับผมนี่ ใส่งามๆครับผม ใส่สวยๆครับผม ไอช่อน อย่าจิ้มบีบเริ่มทำงานแล้วพี่น้อง อ่า ใส่สวยๆครับผม อืมเรียบร้อยพี่น้อง อ่าสะสมแต้มเนาะครับเนาะ หากินหาอยู่ครับผม ตามรุ่นตามเบิ้งกันครับผม รอบแรกสิได้น้อยได้หลาย นี่ครับสารหาอยู่หากินครับผม เหยื่อจิ้งหรีดของเรา ไปต่อครับ อืม อืม เบื้องหลังนี่พี่น้อง เบื้องคันเบ็ดพี่น้อง หมอบติดดินเลยครับผม อยู่ให้พี่น้องพี่น้อง หมอบติดดินเลยครับผม อยู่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  เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เบิ่งก่อนพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวนะ เขาเป็นหนีไปกอเขา อุ้ย อุ้ย อุ้ยเกาะดีแท้ อุ้ยเกือบรุดแล้ว จับกันจับกัน ไป อุ้ย เกือบรุดแล้วพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แต่ไส้ใหญ่เลยครับพี่น้องมึงนี่ นี่ครับ ช่อนไซใหญ่เลยครับพี่น้องมาแล้วครับผม ช่อนใหญ่เลยครับผมพี่น้องวันนี้ เบ็ดหมูเลยครับผม อ่า ฮะ เรียบร้อยพี่น้อง อุ้ยเกือบรุดเลยพี่น้อง ตรงนี้พี่น้อง นี่ เกาะตีดเดียวพี่น้อง อ่าพี่น้องมันๆครับผม เรายังมีตัวใหญ่ตื่มมาแล้ว นี่ครับพี่น้อง รอบแรกครับวันนี้ อุ้ยหลังนี้ก็เป็นหมอหมอพี่น้อง อู้ ปลาคอปลาคอพี่น้อง ปลาช่อนปลาช่อน นี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขามไปคุณพี่น้อง นี่พี่น้อง ช่อนใสสวยๆครับผม เพิ่มอีกแต้มครับผม อ่า สะสมแต้มครับผม ช่อนครับ อุ้ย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  เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ไปครับไปกันต่อครับ นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนี่นี่ ไอช่อนครับผม ไอช่อนอีกแล้วครับผม เกาะนิดเดียวนึงพี่น้องเอาอีกแล้ว มื่อนี้มีแต่เกาะมินมินเลยพี่น้อง อุ้ยเกาะดีอยู่ตัวเกาะดีอยู่พี่น้อง อุ้ย นี่พี่น้อง ฮ่าเหยื่อจิ้งหรีดของเราครับผม จิ้งหรีดของเราครับ เสียงสวดไปแล้วพี่น้อง เกาะตาเลยตัวนี้ เกาะตาถลนเลย เอา เรียบร้อย อ่า เริ่มหนักแล้วพี่น้อง เริ่มหนักแล้วเริ่มหนักแล้ว ไปครับ ไปต่อครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ครับสามรอบแรกก็ผ่านไปแล้วครับผมรอบแรกครับผมมาเบิ่งผลงานรอบแรกกันเลยครับผม นี่ครับผมโตเป็นๆครับ ปลาช่อนตัวงามครับผม ได้การอยู่ครับผมคืนนี้ครับผมเหยื่อจิ้งหรีดของเฮาครับผม ปลาช่อนกำลังได้ที่ครับผมรอบแรกครับผม ก็จะได้ตัวใดตายแล้วก็จะได้ ดังไฟกีกินครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ปลาหมงปลาหมอส่วนมากก็จิตตายครับผมเอามากีไฟกินเบิดแล้วครับผม เอาบรรยากาศครับผมต้องให้ทองหน้าบ้านเฮารับลมหนาวครับผม ดังไฟกีปลากินกลางท้องไห้ท้องหน้าครับผมพี่น้อง ปลาดุกปลาช่อนปลาหมอ กินกันครับผม มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมอกำลังมันๆเลยครับผมนี่ครับ โอ้ยสวยงามครับพี่น้อง ปลาหมอมันเยิ่มเลยครับผมโอ้ยตำบักพริก ใส่ข้าวเหนียวจำคือจีแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับปลาดุกตัวน้อยๆ กำลังงามครับผมหอมหุยเลยครับผมพี่น้อง ปลาคอกับนี่ครับผม นี่ครับบรรยากาศตรงไรตรงหน้าของเฮาครับผมอีสานบ้านเฮาหากิน ครับผม นี่ครับพี่น้อง รอบแรกแหกมัน หาปลาก็ต้องได้ปลาแหละครับพี่น้อง จีปลากิน หาอยู่หากินครับผม ลมหนาวกำลังเริ่มมาปลากำลังเริ่มมันเลยครับผมปลาหมอครับมีแต่โตมันๆครับผมพี่น้อง อุ้ยมีเป็นปลาคอครับพี่น้อง ปลาช่อนครับผม เหยียบเกียร์ครับผม โอ้ยตำบักพริกสดๆเด้เนาะพี่น้องเนาะ คือจิแซ่บครับพุ่นนะ เหยียบเกียร์หอมๆข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย นี่ครับดอกแรกแหกมัน มูนี่เหลือก็เก็บไปกินบ้านครับผม ส่วนที่เหลือส่วนที่บ่ทันตายส่วนที่ตายแล้วก็ จีไฟจังซี่แหละพี่น้อง หอมๆมีแห้งยามเบ็ดต่อพี่น้อง เอาเอาพี่น้อง มากินน้ำกันเด้อครับผม เดี๋ยวก็จะได้ กินแล้วแล้วก็จะได้ยามเบ็ดต่อครับพี่น้อง ฝากรุ่นฝากติดตามไปน้ำกันเด้อครับผม ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาให้กำลังแรงใจครับผม โอ้นี่ครับพี่น้อง กบติดครับผม โอ้โห กบติดครับผม กบมากินเขียดอีกแล้วครับผมพี่น้องอ่า เอาหมานหมานครับผม ติดหอดกบครับผม อ่า ปลดก่อนครับพี่น้อง ไปกันต่อนะครับนะไป โอ้พี่น้อง นี่หลังนี่พี่น้อง เออ นี่พี่น้องเบ็ดผมอ่ะ เบ็ดถอนเลยครับผม หลังนี่ อ๋ออยู่บนน้องพี่น้อง เดี๋ยวลองไล่เบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ ไล่สายเบิ้งก่อน อืมอยู่บนน้องนี่ เบ็ดถอนเลย อยู่เห็นบนน้อง เบ็ดถอนปัน เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้ออยู่บ่ ลุ้นน้ำกันครับผม ใช่ละ เอ๊ะเบ็ดถอนเลยพี่น้อง อู้อยู่อยู่พี่น้อง อู้ บักอาดลาดเลยพี่น้องโอ้ เอาเรื่องบาดเนี่ย เอาขึ้นได้บ่เนี่ย โอ้ยจับถือหัวเลยพี่น้อง อู้ เบ็ดถอนเลยเด้อพี่น้องหลังเนี่ย คอยเบิ่งโตเด้อพี่น้องมัน ปั้นได้ อู้พี่น้อง อาลาเลยครับผม อู้ช่อนไซใหญ่ครับผม อู้เบ็ดถอนเลยพี่น้องหลังเนี่ย อู้ดิ่นจนเมื่อยเลยครับพี่น้องคุณนะ อู้ อาลาเลยครับผม อู้ตัวนี้งามครับพี่น้อง อู้พี่น้อง ปอด อาลาเลยครับผม ตัวนี้ อ๋อ อ๋อเนาะครับเนาะพี่น้อง อุ้ยใส่งามครับผม กำแขนกำบ่หุ่มเลยครับผมคุณนะ โอ้โหใส่นี่พี่น้อง ดียังอยู่ให้พี่น้อง โอ้โห ใส่งามเลยพี่น้องเบ็ดถอนเลยครับผม อ๋อพี่น้อง ปลดก่อนเด้อครับผม ไปรุ่นหลังต่อไปครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาเลยครับพี่น้องหลังนี้มีรุ่นนะครับผม นี่ครับคันเบ็ดครับ โกงลงไปเลยครับผม รุ่นมาเบิ่งเลยครับผมว่ามันจะอยู่บ่ วู้อยู่อยู่พี่น้อง นี่ครับ ลืดลืดเลยครับผม นี่ครับ เงียบสงบครับผม ดิ้นจนเมื่อยเลยครับผมพี่น้อง ช่อนใส่งามๆครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่เลยครับพี่น้อง ช่อนใส่งามๆครับผม มาอีกแล้วครับผมแต้มครับ นี่พี่น้อง หมันๆครับผม ไปครับพี่น้องปลดก่อนครับผมไปกันต่อครับ ครับพี่น้อง ก็ยามรอบสองมาเลยเด้อครับผมพี่น้อง รอบสองก็ นี่ครับผม ได้ กบสองตัว ช่อนใหญ่ตัวหนึ่ง ช่อนน้อยตัวหนึ่งครับผม รอบสอง มาสรุปผลงานเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ครับผม ช่อนใหญ่ครับผม นี่ครับ ช่อนใหญ่ครับผม ช่อนเล็กครับผม อันนี้ลูกมันครับ <laughs> กบเอฟอีกครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานคืนนี้ เดี๋ยวสรุปผลงานไปเลยครับผม นี่เลยพี่น้อง ผลงานคืนนี้ครับผม อู้อู้ นี่ครับผม เต็มคุพอดีครับผมพี่น้อง เอ้ ยอดครับผมสุดยอด อุ้ย อ่า นี่เลยครับตัวน้อง อืมอืม ส่วนไซส์ใหญ่ สองครับผม นี่ครับ สามครับ อุ้ย นี่ครับผมสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ปลาดุกครับผม สอง สิบสาม นี่บนับครับผมตัวหน่อย ตรงนะครับผม โอ้โห ใส่นี่ ใส่นี่งามครับผมได้ล่าสุดเลยครับผมยามรอบสอง ครับพี่น้อง สิบหก นี่ครับ ตัวงามๆครับผมช่อน เจ็ด กบครับผม กบสามตัว อ่านี่แหละครับพี่น้องผลงานคืนนี้ครับผม พอได้อยู่ครับผม นี่ครับพี่น้อง ครับผมมันๆครับผมพี่น้อง ครับพี่น้อง ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แซมอีสานบ้านโคกด้วยครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ กราบ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับผมพี่น้องบ๊ายบายครับผม